วัดหัวว่าสามัคคีตำบลหัวว่าอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้ใจเป็นกุศลร่วมจองเป็นเจ้าภาพบวชเณรบวชพระรุ่นจำพรรษาและศึกษาพระปริยัติธรรมในพรรษากำหนดการวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาพิธีปลงผมนาคเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีพิธีทำขวัญนาคเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีพิธีบรรพชาอุปสมบทจึงขอบอกบุญเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้ที่มีใจเป็นกุศลร่วมสร้างบุญสร้างทานบารมีร่วมจองเป็นเจ้าภาพบวชพระรูปละ สามพัน บาทและเป็นเจ้าภาพเครื่องอัฐบริขารผ้าไตรไตรละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทบาทใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเครื่องนอนชุดละ ห้าร้อย บาทหรือร่วมสมทบบุญได้ตามแต่กำลังศรัทธาของท่านสอบถามเพิ่มเติมได้ที่พระครูพิสิทธิ์สรการหรือครูบามนขลังเจ้าอาวาสวัดหัวว่าสามัคคี ศูนย์ หก ห้า สอง สอง สี่ สี่ เก้า เก้า สอง ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ แปด เจ็ด เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หรือติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook ครูบาต่อมมนขลังคนพวนเมืองตะเข้สาธุชนคนใจบุญที่อยู่แดนไกลสามารถโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชี หนึ่ง หก ศูนย์ สอง ห้า แปด สอง หนึ่ง หก สาม ชื่อบัญชีกองทุนบวชพระเณรร่วมสร้างบุญทานร่วมสร้างบารมีร่วมเป็นเจ้าภาพบวชเณรบวชพระได้มหากุศลอันยิ่งใหญ่
พี่บวชเป็นพระพี่สละเป็นสงฆ์ใจพี่มั่นคง ไม่อ่อนไหว